ตอนนี้กำลังรอนะฮะความคืบหน้าของคดีอยู่นะฮะระหว่างนี้นะฮะก็มีนะฮะยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะฮะ
ต้นต้น
ซื้อน้ำมาเดินแจกนะครับน่ารักมากเลยนะ
ต้น เดี๋ยวเขาเขาอยู่ข้างบนครับเขาอยู่ข้างบน
นี่นะฮะเอ็มเดอร์สตูดิโอซื้อน้ำมาแจกนะครับ
พี่ขวดหนึ่งนะ
ขอบคุณนะครับอุตส่าห์ไปซื้อน้ำมาให้ไปซื้อที่ไหนครับ
นี่หลอด
เอ็มเดอร์ไปซื้อน้ำที่ไหน
ฝั่งตรงข้ามนี่
ฝั่งตรงข้าม
ต้องเอาไม้ไว้ด้วยครับ
นู่นนะฮะ
ไม่งั้นมันจะดัง
นู่นร้านค้าอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอ้นะฮะเอ็มเดอร์ไปซื้อน้ำมาแจกพวกเรานะครับ
ว่าถ้าเกิดว่าผมไป
โกโก้ไลท์อดิซอนนะครับ
ครับผม
บ่าวต้นนะครับ
ของ
บ่าวอ่าแอดนุกนะฮะจักรีนู่นนะครับ กัปตันดัมซิ่งนะนู่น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 กัปตันดัมซิ่งนะฮะ ชันชายกินให้อ้วนรวยนะครับ อืม
เดี๋ยวจะมีมีคำหยาบต้องลบทิ้งให้พี่หน่อยนะ
วันนี้อากาศร้อนมากนะฮะโอ้นะฮะดอกชบาสวยงามนะครับ ดอกชบาออกดอกสวยงามมากนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สำนักงานอัยการจังหวัดสกลนครนะผม
อ้าวเจ๊ง
มีผู้เสียหายนะที่มารอนะฮะติดตามความคืบหน้าของคดีที่เขาได้รับ
เจ๊ง ถ้ารู้ไหมว่าเครื่องอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับ
นะ ผลกระทบจากการลงทุนในโครงการข้าวกอไก่ลอลิงนะฮะตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านนะแต่ละคนนะครับ
เนี่ย คู่ละเก้าพัน เป็นไมโครโฟนคู่ละ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมเสือพาไปนะครับ